มาถึง 1,000 ครั้งจัดทำโดยมหาวิทยาลัยในประเทศอเมริกานะคะ
ค่ะ
อย่างเช่น
ค่ะ
Harvard Tulane Baylor ใช่ไหมคะ McGill เพื่อพิสูจน์ถึงประสิทธิภาพของเบต้ากลูแคนค่ะ ว่าพบว่าเบต้ากลูแคนนั้นสามารถสร้างระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายได้จริง ๆ ค่ะ
ค่ะ
จ้าจริงๆแล้วมีข้อมูลอีกส่วนหนึ่งก็คือช่วยให้ผิวพรรณเต่งตึงนะคะ ก็คือไม่ชราง่ายๆพูดง่ายๆเซลล์ไม่เสื่อม
แก่ช้าค่ะ
แก่ ช้า ชะลอไหมชะลอไว้ได้ไหม
ชะลอ
ย้ำย้ำจังเลยนะ
ใช่ก็คือพูดแบบว่าให้คุณผู้ชม
ไม่แต่ว่าผู้หญิงเดี๋ยวนี้ดูแลตัวเองเนาะ
ถูก
50แล้ว
50คุณ
50เหมือน40 60เหมือน50อะไรอย่างเงี้ย
ต้องยึดคอนเซปต์พี่ตั๊กมายุรา
เนาะอมตะ
สวย
สาว2,000 ปี
เธอสวยเหมือนเดิมเนาะเหมือนเมื่อ
เมื่อไหร่ก็
เหมือนฉีดฟอร์มาลีนไหมป่ะ
เหมือน
อุ้ยขอประทาน
สตาฟไว้แค่นั้นก็นี่คือการดูแลที่ต้องบอกว่าที่ดีที่สุดนะ ก็มีการวิจัยของดรเพชเชนด้วยนะคะ โดยเฉพาะเกี่ยวกับมะเร็งค่ะ ไปทดลองเบต้าคูแคนฉีด ไปที่มะเร็งเต้านมปรากฏว่ามันหดเล็กลงค่ะ ก็คือเหลือเล็กนิดเดียว เพราะฉะนั้นมีโอกาสหายไหม ก็น่าจะมีโอกาสหาย 100%นะคะ
แน่นอนค่ะ
ค่ะค่ะนี่คือสิ่งที่ค้นพบค่ะ นอกเหนือจากเบต้าคูแคนจากมะเร็งแล้วค่ะ ยังไปช่วยเรื่องเบต้าคูแกนในส่วนของโรคหัวใจเบาหวานแล้วก็หลอดเลือดค่ะ เป็นยังไงคะ
การวิจัยเรื่องเบต้าคูแคนกับโรคเบาหวานโรคหัวใจและหลอดเลือดนะคะ จากมหาวิทยาลัยในประเทศออสเตรเลียค่ะเขาบอกว่าพบว่าเบต้าคูแคนมีประโยชน์ในการลดความเสี่ยงต่อการทำให้เกิดโรคหัวใจหลอดเลือด นอกจากนี้ยังทำให้บาดแผลของผู้ป่วยเป็นโรคเบาหวานหายลงด้วยค่ะคุณพี่หายได้เร็วขึ้นและก็สามารถทุเลาอาการให้เบาบางลง
รวมถึงผู้ป่วยโรคเอดส์นะคะ ถ้าเกิดว่ายังเขาเรียกว่ายืดอายุให้มีเวลานานขึ้นคนไหนที่เป็นเอดส์นะคะ มักจะเสียชีวิตเร็ว แต่นี่ก็คือยืดอายุออกไปนะคะ ก็เป็นผลดีค่ะ เดี๋ยวเบรกหน้าเราจะมาดูเรื่องอาการตาแห้งกันบ้าง มีวิธีป้องกันอย่างไรดูแลอย่างไรพบกันเบรกหน้าค่ะ
เธอผู้หญิงเราน่ะกลัวอะไรมากที่สุดเธอรู้ไหม
กลัวหน้าไม่สวยเป็นกระฝ้าสิวผิวไม่เนียนใสนะสิคะ
ถูกต้อง
กลัวหน้าอกไม่อึมช่องคลอดไม่กระชับมีกลิ่นเวลาร่วมเพศด้วยเธอ
ถูกต้อง
กลัวปวดท้องประจำเดือนคันในช่องคลอดฤดูขาวไม่กินเหม็นข้าว
ถูกต้อง
ส่วนฉันนะก็กลัวนอนไม่ฟิตกระชับแถมยังกลัวเจ็บเมื่อมีเพศสัมพันธ์และสิ่งนี้ที่ฉันกลัวที่สุดเลยนะเธอกลัวสามีไปมีเมียน้อย
ถูกต้องที่สุด
ผู้หญิงอย่าหยุดสวยนะคะ สวยเลือกได้ค่ะ เลือก B1
อยากสุขภาพดี สวยรวยเด้งเหมือนดิฉันต้อง B1 นะคะ
สินค้าดีมีรายได้มีซื้อช่วยต้องนิวเคซีไลค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ B1 เป็นตัวสำคัญสำหรับผู้หญิงนะคะ เกี่ยวกับมดลูกค่ะ คนที่ว่ามีลูกแล้ว อาจจะหย่อนคล้อย ถ้าทาน B1 ที่จะดีขึ้นนะคะนิวเคซีไลท์มั่นคงและแน่นอนเยี่ยมค่ะทั้งสวยทั้งดีค่ะหุ่นดี firm ค่ะโดยจุดดิฉันนี่ค่ะ
เจอสินค้าดีนะคะ แล้วก็เจอแผนการตลาดที่ดี แล้วก็ เจอผู้คนที่เราทำงานร่วมกันเป็นทีมก็ดีทั้งหมดเลยค่ะ ที่สำคัญทานแล้วเรามีรายได้เพิ่มขึ้นค่ะ
เลือก B1 เพิ่มความมั่นใจทั้งภายนอกและภายในให้คุณสิคะ สนใจเป็นตัวแทนจำหน่าย โทร 085-666-8347 084-099-9347
ค่ะ สู่ช่วงที่ 3 ของรายการผู้หญิงอยากสวยค่ะ
ค่ะ
ช่วงนี้เป็นไง
ดิฉันหมั่น
มาบอก
หมั่นไส้เธอ
มีเคล็ดลับมาบอกเธอนั่นแหละ
จริงเหรอ
ใช่
อะไรอ่ะ
กินอาหารลดอาการตาแห้ง
ใช่เพราะตอนนี้เราตาแห้ง
วันนี้เหมือนเขาเข้มแข็งแข็งขืน
แข็งขืนใช่ไหมไม่ไงเพราะว่าเขาเป็นนางเอกไงพอนางร้ายมาเขาก็ต้องแบบ
ค่ะ
สู้อะไรอย่างนี้
จิกนิดนึงอะไรประมาณนั้น
กลัวโดนรังแก
ยอมไหมคะ
ยอม
คุณผู้ชมดราม่าตกใจ วันนี้คุณอ้นเป็นอะไรคะ
เขาบอกว่ากินอาหารลดอาการตาแห้ง
กล้วยไง
ใช่เพราะกล้วยมีอะไรคะกล้วยมีโพแทสเซียมสูงใช่
กล้วยทุกชนิดเลยป้า
ค่ะ
ก็ทุกชนิดกล้วยหอมอะไรอย่างเงี้ย
กล้วยหอมกล้วยน้ำว้า
ก็กล้วยอะค่ะ ก็คือกล้วย
กวนด้วยได้ป่ะ อยากกินอะ
กล้วยนะ
กล้วยตักแห้ง
หวานน่าจะเป็นเบาหวานนะเดี๋ยวต้องซื้อบี
จะกินสักหลายกวนไหม
เออใช่ค่ะ
นะคะคุณผู้ชมคะอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่คุณหมอแนะนำสำหรับคนที่อยู่ใช้สายตาบ่อยๆ อย่างอยู่หน้าแสงอย่างนี้ก็มีผลทำให้ตาแห้งนะคะ แล้วก็ประสาทตาเนี่ยอาจจะมีปัญหาเพราะฉะนั้นใช้น้ำตาเทียมยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะ อย่างที่ดิฉันใช้อยู่ทุกวันนี้ก็จำเป็นต้องใช้
ก็หยอด แต่พูดถึงในลักษณะว่าเป็น
ธรรมชาติ
มีอาหารผลไม้ที่ว่าเราสามารถกินแล้วก็สามารถไปช่วยทดแทน
เดี๋ยวหลายคนบอกว่ากินไปหลายเป็นกินไปหลายหวีแล้วกินไปหลายชนิดแล้วยังไม่หาย
ไม่
หายตา
คุณพี่เขาบอกว่าในกล้วยเนี่ยเขามีโพแทสเซียมสูงซึ่งทำงานกับโซเดียมทำให้ เพื่อรักษาสมดุล
น้ำในร่างกาย
มาดูถั่ววอลนัทกันบ้างนะคะ หลายคนชอบกินอยู่แล้วมีไขมัน
เราก็ชอบ
ชนิดไม่อิ่มตัวนะคะ แล้วก็เชิงไขมันเชิงเดี่ยวยังก็ไม่แน่ใจนะประเภทไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยว ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
เขาบอกว่าให้รับประทาน
กรดโอเมก้า3เราได้ยินบ่อยๆไง
หนึ่งกำมือ
ของพวกนี้
ใช่
หนึ่งกำมือเหรอ
ใช่
ดิฉันเห็นเธอกินเป็นกระสอบนะต่อวัน
อุ้ยอันนั้นมันจะอ้วนแล้วนะคุณพี่
ดิฉันเห็นเธอชอบกิน
เขามี
ช็อกโกแลต ถั่ว
ไขมันไม่อิ่มตัว
เราชอบกินช็อกโกแลตถั่ว
อันนั้นอันอ้วนแล้วล่ะถ้าช็อกโกแลตถั่วอันอ้วนละ
แต่ว่า เออใช่ใช่ ใช่ใช่
แล้วก็ปลาน้ำลึกจากทะเลค่ะแซลมอนเอยทูน่าเอย
ค่ะ
กินก็ไปแต่รู้สึกว่ายิ่งกิน
มีโอเมก้า 3
ยิ่งกินยิ่งแห้งนะ
ทำไมกระเป๋า <laughs> จ้า
มันแพงมันแพง
รับมุก
มันแพง
ทัน
แล้วก็มีอีกอันนึงคือคุณพี่น้ำมันปอนี่เคยได้ยินไหมคะ
เออ
ไม่เคยได้ยิน
Flaxseed oil หรือเขาเรียกว่าน้ำมันเม็ดลินิน
น้ำมัน เมล็ดลินิน
ไม่รู้จักค่ะน้ำมันปอรู้จักแต่เชือกปอ
บ้านเราเยอะแยะกินเข้าไปดิ
บ้านเราเรียก ไม่ใช่เขาเรียกอะไรนะฝัดปอ
ฝัดปอ
เออ งานศพมีเยอะมากเลย
อ๋อตายแล้ว
อ้าว
อันนี้การพนันแล้วไม่ใช่แล้ว
ไม่อันนี้เขาเรื่องอันนี้เขาช่วยในเรื่องทำให้ร่างกายดูดซึมกรดไขมันโอเมก้า 3 อย่างเพียงพอ
คุณน้องเดี๋ยวนิดนึงฝัดปอนี่ไม่ใช่ช่วยตาแห้งแล้วนะช่วยตาแหกแล้ว นั่งมอง
ดิฉันนั่งอะไรวะ
ออกอะไร ออกอะไร
ปอนมันมีเยอะจังเลย
โอ้แถวบ้านมีเยอะเออ
เธอนี่
ช่วย
โอ้น่านะ
มีอะไรมาขำตลกตลกตลอดเลยนะ
เออไม่แต่นี่เขาบอกว่าเป็น เหล่านี้ช่วยให้อาการลดตาแห้งค่ะท่านผู้ชมไม่ใช่
ค่ะแต่ไม่ใช่
ของ
ตา
ฝัดปอ
เธอตา
แหกนะ
นะคะ
แหกนะ
เออไม่ใช่ตาขาวเลยนะเห็นผีอะไรอย่างเงี้ย
ดิฉันเครียดกับเขาค่ะมาดู
เมื่อกี้เราคุยเรื่อง
B1 ขายเยอะไหมตอนนี้ต้องถามก่อน
ค่ะ
B1 ตอนนี้ B1 ก็ปกติค่ะแต่ว่านี่ ซิวี่จะ
ซีวี
ค่ะ
นิยม เพราะว่ารู้สึกว่าสาวๆจะอยากหุ่นดี
ใช่ใช
ค่ะ
บอกว่าโท่รมาบอกเนี่ยอุ้ยสาวๆสามพิธีกร3คนทำไมถึงผอมกันจังเลยทำอะไรกันมาอะไรอย่างงี้บอกก็ทานซิวี่เนี่ยแหละค่ะ
อืม
ก็มีบางคนนะคะที่ทานไปกล่องแรกแล้วบอกว่าก็ขับถ่ายอะไรปกติไม่เห็นมีอะไรผิดปกติเลยนั่นหมายความว่าเขากำลังดึงพวกไขมันดึงอะไรออกไปนะคะเดี๋ยวอีกสักแป๊บนึงมันจะยุบหน้าท้อง
ไขมันเก่า ค่ะ
ก็คือง่ายๆค่ะคุณพี่อาหารเสริมอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ใช่ยาวิเศษเนาะมันต้องจำเป็นต้องทานต่อเนื่อง
ค่ะ
ใช่ค่ะใช่
ไม่ใช่ว่าทานไปเม็ดหนึ่ง2 เม็ดโอ้ทำไม ไม่เห็นมีไม่เห็นเป็นอย่างที่พิธีกรบอกเลยอะไรอย่างงี้
ใช่ไหม เออใช้เวลานิดนึง
แล้วร่างกายของแต่ละคนเราไม่ได้เหมือนกันระบบร่างกายไม่ได้เหมือนกันต้องใช้เวลาให้เขานิดนึงเนาะให้ยาเขาทำงาน
ค่ะใช่
ซิวี่ก็ดีนะแต่ถ้าเกิดไปเจอ B1 เมื่อไหร่นะโดนสะกิดนะใครกินเยอะดิฉันบอกไว้ก่อนนะคนไหนที่มีอาการรู้สึกร้อนเร่าร้อนนี่ใช่เลย
ตอนนี้จะบอกอะไรให้ว่าต้องหยุดเลยอ่ะ
มีคนโทรมาถาม
แต่ตอนนี้เราต้องหยุดนะ
มีคนโทรมาถามว่าทำไมกินแล้วเหมือนเล่าร้อนเหมือนร้อนๆยังไงก็ไม่รู้
เหล้าร้อนอันนั้นคือเหล้าร้อนอย่างนั้นใช่ไหม
ไม่ ไม่มีพริกไทยใช่ไหมไม่ได้ผสมพริกไทยลงไปใช่ไหม
ไม่มี B1 ไม่ได้ใส่พริกไทย
เออไม่ได้ใส่พริกลงไปใช่ไหม
มันเป็นอาการของสตรีที่
อ๋อเออจริงๆนะคุณพี่แต่เราก็ต้องหยุดนะเพราะเราไม่มีตัวช่วยอ่ะเราก็ต้องหยุดเราต้องหยุดทานก่อนหยุด
มีอารมณ์ทางเพศ ต้องหยุดนะคะ
อ๋ออันนี้เราไม่รู้อะ
บ้างอะไรบ้าง
ก็หลายคนบอกว่าเอ๊ะ
ค่ะ
เออ
ทานแล้วเหมือนกับร้อนๆผิดปกติมันยังไง
หรอเราไม่เล่าร้อนนะเราทานแล้วเราก็ปกติ
จริงๆตอนนี้เราต้องหยุดจริงๆนะเราหยุดจริงๆใช่
เจ เราร้อนใช่ไหมเจเราร้อนใช่ไหม
อย่าไปทานต่อเนื่องกันอย่าง2
ใช่
เม็ดเนี่ยแค่แผงเดียวถ้าเรามีความรู้สึกว่าเราต้องการเมื่อไหร่
ไม่
ตอนแรกเราบุกไงตอนแรกเราบุก
คือ ไม่คุณพี่
ตอนแรกเราบุก
อย่างที่เราบอกว่าถ้าเขารักษาเรื่องมดลูกหรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับปวดประจำเดือนอะไรเงี้ยก็ต้องทาน2 เม็ดก่อนนอนต่อเนื่องแต่ถ้าเมื่อใดที่คุณปกติอะไรแล้วก็สามารถเม็ดเดียวก่อนนอนได้
ถ้าคุณรู้สึกว่าเอ๊ะรู้สึกว่าผิดปกติเมื่อไหร่หยุด
ใช่ส่วนคนที่เราบอกว่าให้ทานเยอะๆให้ทานแบบสูตรเร่งรัดนั่นน่ะคือสำหรับคนที่มี
ลูก
มีลูก
หรือว่ามีปัญหาเรื่องมดลูก
หรือว่า
คนไหนที่มีลูกเป็นทีมฟุตบอล ประมาณ
ขนาดนั้นเลย
อันนั้นไป ไหวไหมทันไหมน่ะ
กินทั้งกล่อง
เช้า2เย็น2กลางคืนก่อนนอนอีก2ไหม
จะบอกว่าเราเช้า2เย็น2เย็น2นะเมื่อก่อนเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราอยากรู้เรื่อง
ช็อกโกแลตซี
ช็อกโกแลตซีสใช่
เพราะมีผลแล้วนี่ที่หน้าอก
ไอซีสที่หน้าอกเรา
ก็ลดระดับลง
เล็กลงแต่ว่ายังไม่ได้ไปตรวจอีกทีว่าลงเล็กลงแค่ไหน
นะคะเวลาหมดลงแล้วเหรอเนี่ย
โอ้หมดเวลาอีกแล้ว
มีเพลงฟังอีกไหมไม่มี
หมดแล้วไงเฉพาะเบรกหนึ่งเดี๋ยวพบกันพรุ่งนี้
ดีกว่า
เราจะนำเพลงวัยรุ่นมาฝากกันอีกค่ะขอบคุณที่ติดตามชมค่ะสวัสดีค่ะ